ในคืนนี้นะครับมากันที่จังหวัดลพบุรีนะครับเพราะว่าคืนนี้ท่านนายกรัฐมนตรีนั้นก็พักค้างแรมที่นี่นะครับหลังจากที่ได้ลงพื้นที่ในพื้นที่ที่เป็นพื้นที่กลางน้ำนะครับมีจังหวัดชัยนาทนครสวรรค์และก็ลพบุรีนะครับนั่งคุยกับสองท่านนะครับท่านแรกนะครับท่านอธิบดีกรมชลประทานครับท่านชลิตนะครับดำรงฤทธิ์แล้วก็ท่านอาจารย์เสรีสุภัทราทิตนะครับซึ่งเป็นหนึ่งในกรรมการของกยน.พูดถึงเรื่องของ3วันที่ผ่านมาที่ท่านนายกลงมาในพื้นที่นั้นได้มีการพบเห็นอะไรบ้างในเรื่องของการบริหารจัดการน้ำนะครับตั้งแต่ต้นน้ำและขณะนี้อยู่ที่กลางน้ำ อยู่ที่พื้นที่กลางน้ำนะครับการที่จะดูแลพื้นที่รองรับน้ำการเร่งระบายน้ำนับจากนี้ไปก่อนที่จะลงสู่ในพื้นที่ปลายน้ำซึ่งจะต้องระบายน้ำลงทะเลนั้นจะต้องวางระบบกันอย่างไรและข้อมูลที่ได้ในช่วง3วันที่ผ่านมานั้นเป็นประโยชน์แค่ไหนในเรื่องของการวางแผนระบบการบริหารจัดการน้ำทั้งระบบนะครับในกยน.เองอาจารย์เสรีก็ได้มีการวางไว้คร่าวๆเหมือนกันนะครับว่าพื้นที่ที่จะใช้ในการรองรับน้ำเนี่ย
ครับ ครับผม
กำหนดกันไว้คร่าวๆในพื้นที่ตรงไหนอย่างไรในเบื้องต้นอาจารย์
ครับเราลองมาดูนะฮะภาพนี้อย่างเมื่อกี้ที่ผมเรียนนะฮะต้นน้ำกับกลางน้ำนะฮะทีนี้มาเรามาถึงกลางน้ำโอเคเราจะอธิบายเรื่องกลางน้ำนะฮะกลางน้ำก็กำหนดที่ท่านที่บีบอกทุ่งท่าวุ้งอย่างเงี้ยในลพบุรีก็กำหนดไว้นะฮะ
ครับ ครับ
ทุ่งดอนพุธมหาราชนะฮะทุ่ง ผักไห่บางยี่หนนะฮะทุ่งบางบานนะฮะพวกเนี้ยเราต่างๆเหล่านี้2
ครับ
ล้านไร่เนี่ยมีการมีตีกรอบไปแล้วนะว่าจะอยู่ราวๆนี้แต่ว่าในรายละเอียดเนี่ยนะฮะ เป็นหน้าที่ที่จะต้องไปคุยทำความเข้าใจกับประชาชนนะเพราะว่าอย่างที่ท่านซีบอกเมื่อก่อนเนี่ยเขา
ครับ ครับ
การใช้ที่ดินมันเปลี่ยนแปลงไปแล้ว
ครับซึ่งจะว่าไปแล้วตอนนี้ประชาชนที่อยู่ในพื้นที่เหล่านี้ก็ทราบแล้ว
ฮะเริ่มทราบแล้ว
ว่าจะต้องใช้เป็นพื้นที่รองรับน้ำ
ใช่ครับใช่ครับ
ใช่ไหมครับ แต่ว่าอย่างบางจังหวัดอย่างอยุธยาเนี่ยก็เห็นมีเกษตรกรก็ออกมาเหมือนกันว่า
ครับ
เขาจะ ขอให้เป็นที่อื่นได้ไหมหรืออาจจะเพิ่มเป็นพื้นที่อื่นด้วยอันนี้ก็คงต้องไปต่อรองกันดู
คงต้องคุยกันนะฮะต้องคุยกัน
ว่าจะอย่างไรนะครับ
ครับผมใช่ต้อง
ภารกิจของการดูแลบริหารจัดการน้ำในเขื่อน
ครับ
ซึ่งแน่นอนตอนนี้ก็เน้นในเรื่องการที่จะแก้ปัญหาเรื่องของอุทกภัย แต่ว่าเราก็ยังมีเพื่อภัยแล้งอยู่เหมือนกันทีนี้ถ้าเกิดว่าเรามุ่งเฉพาะภารกิจในการที่จะเร่งระบายน้ำออกหรือดูแลเรื่องอุทกภัยอย่างเดียวเนี่ยจะมีความสุ่มเสี่ยงที่จะเกิดภัยแล้งวิกฤตไหมครับถ้าอย่างนั้น
ครับ ครับ ผมขอเรียนว่าไอ้ตามหลักสากลที่ rule curve ของเราเนี่ยนะครับมีเส้นสูงสุดต่ำสุดในแต่ละช่วงเวลาที่เราบริหารจัดการน้ำที่อยู่ ในระหว่างสองเส้นเนี่ยนะครับ
ครับ
ก็อยู่ที่การบริหารในช่วงเวลานั้นๆนะครับที่เราต้องดูว่าเหตุการณ์ข้างหน้าสภาวะอากาศสภาวะไต้ฝุ่นจะเป็นยังไงนะครับเราไม่ใช่บริหารจัดการในลักษณะที่อยู่
ครับ
ต่ำติดเส้นต่ำสุดเลยนะครับเพราะถ้าบริหารนี้โดยไม่มองข้างหน้าว่าอะไรจะเกิดขึ้นเนี่ยนะครับ
ครับ
โอกาสที่จะ มีน้ำน้อยในเขื่อนหลังฤดูฝนก็อาจจะเป็นไปได้นะครับ
ครับ
แต่อย่างไรก็ตามเนี่ยผมคิดว่าตรงนี้คณะกรรมการที่ดูแลการบริหารจัดการน้ำตรงนี้ ต้องบริหารจัดการตามหลักเกณฑ์อย่างนี้ซึ่งเป็นหลักสากลที่ต้องดูกันอยู่แล้วนะครับ
ครับ ครับ นอกเหนือจากเรื่องของคือจริงๆที่ผ่านมาเนี่ยเขื่อนเนี่ยเราก็มีภารกิจอยู่ในหลายๆด้านนะฮะ
ครับ
น้ำเพื่อการเกษตรน้ำเพื่อ
ครับ
การผลิตกระแสไฟฟ้า
ครับ
น้ำเพื่ออะไรอีกฮะแหล่งท่องเที่ยวอะไรต่างๆก็กลุ่มอุตสาหกรรม
บริโภคครับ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 
ทีนี้พอมาเป็นภารกิจนี้มันจะกระทบในน้ำส่วนอื่นอย่างไรไหมฮะวางกันอย่างไร
คือมันก็เพิ่มมากขึ้นหน่อยเท่านั้นเองนะครับในลักษณะที่ว่าเส้นต่ำสุดเนี่ยนะครับอย่างสมมุติว่าผมยกตัวอย่างเช่นเขื่อนภูมิพลนะครับ
ครับ
ถ้าเส้นต่ำสุดเนี่ยณเดือนพฤษภาเนี่ยนะครับจะอยู่ที่ความจุของเขื่อนเนี่ยประมาณสัก 55% นะครับถ้าตามที่เราปรับ rule curve ใหม่เนี่ยนะครับเส้นต่ำสุดณเดือนพฤษภาเนี่ยก็อยู่ที่ 45% นะครับเพราะนั้นก็จะมีช่องว่างตรงนี้ที่เราสามารถจะรับน้ำได้มากขึ้นอีกหน่อยถ้าเหตุการณ์ช่วงนั้นจะมีพายุฝนแล้วเราบริหารจัดการให้ลงมาต่ำตอนช่วงนั้นนะครับตรงนี้
ครับ อาจารย์เสรีในส่วนของกยน
ครับ
หลังจากที่ท่านนายกเดินทางครบทั้ง5วันแล้วเนี่ย
ครับครับ
แผนที่ต้องมานั่งคุยกันเนี่ยต้องใช้ระยะเวลาแค่ไหนอย่างไรถึงจะสามารถเคาะออกมาเป็นรูปธรรมได้แล้วก็ชัดเจนในทางปฏิบัติเลย
ครับคือผมคิดว่ามีหลายเรื่องที่กยน.จะต้องมาคุยกันนะฮะเรื่องแรกอย่างที่
ครับ
คุณจอมถามนะท่านอธิบดีนะฮะ เรื่องแรงนะฮะนี่ขณะนี้เองเนี่ย สถานการณ์ณมองณขณะนี้อย่างที่ผมเรียนเนี่ยมีโอกาสที่จะเจอสถานการณ์น้ำน้อย นะมีโอกาสนะฮะมีโอกาสเพราะฉะนั้น
มีโอกาสนะ ฮะ
การที่จะเร่งปล่อยระบายน้ำในขณะนี้เนี่ย ไปจนถึง เขื่อนภูมิพลเขื่อนสิริกิติ์นะ 45% ถ้าเขาจะกดต่ำอย่างเนี้ย
ครับ
ก็มีโอกาสที่จะถ้าเกิดเจอสถานการณ์น้ำน้อยแล้วปีหน้านะฮะอย่าลืมว่าทุ่งเจ้าพระยาเนี่ย10 ล้านไร่นะฮะ
อืม
ปลูกข้าว
ใช่ฮะ
ผมเข้าใจว่าใช้น้ำประมาณ 7-8 พันล้านได้ไหมฮะท่านอธิบดีถ้าเกิด
อืม
สถานการณ์ที่ภัยแล้งจริงๆนะฮะมันจะต่ำกว่าเส้นล่างอีก
อืม
นะน้ำน้อยแต่พอน้ำน้อยเนี่ยเหลือน้ำปีหน้าก็เหนื่อยนะ
ครับ อืม
ไม่มีงานทำเพราะฉะนั้นนี้จะอาจจะต้องกดไปในระดับที่เหมาะสมยืดหยุ่นในลักษณะที่ว่าอย่างที่ผมเรียนคือใกล้วันเนี่ยมันจะแนวโน้มมันจะชัดเจนนะสมมติเรารู้จะฝนจะมาเนี่ยกดต่ำได้ไม่เป็นไรแต่ว่าเรารู้ว่าแล้งอยู่แล้วไปยังกดต่ำอีกเนี่ยคืออาจารย์การ
อ่า อืม ทีนี้เนี่ยคือหลักการประเมินตรงนี้ก็คืออยู่ที่กรมชลประทานที่จะต้องประเมินว่า
คือ
ยังไง
หลักการตรงนี้ครับก็มีที่ว่าหนึ่งเราต้องรู้ว่าฝนในอนาคตเนี่ยนะครับข้างหน้าจะมายังไง
ครับ
นะครับอันที่สองก็คือระบบพยากรณ์ของเรามาใส่ว่ามันจะเป็นยังไงน้ำจะเป็นยังไงนะครับตรงนี้นะครับต้องในส่วนนี้
ซึ่ง เรื่องของการดูปริมาณน้ำฝนและการพยากรณ์เนี่ยตอนนี้ก็ปรับกันไปแล้วนะฮะที่จะต้องทำงานร่วมกันแล้วก็ประเมินกันดูว่าปริมาณน้ำจะมากจะน้อย
ครับ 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 ครับ
ซึ่งถ้า เรามีการประเมินอย่างแม่นยำ
ครับ
ก็สามารถที่ตั้งรับได้ถ้าเกิดสุดท้ายน้ำมันน้อยแล้วก็มีภัยแล้ง
ครับคือความแม่นยำในระยะสั้นเนี่ยมันแม่นยำฮะอย่างในระยะเวลา2 สัปดาห์เนี่ยแม่นยำ
แต่
แน่นอน
ข้อกังวลก็คือถ้าเราแม่นยำเฉพาะ2 สัปดาห์ถ้าเกิดมันมีอะไรขึ้นมาเนี่ยเราจะรับกันทันไหม
ครับ ถูกต้องถูกต้องแต่แน่นอนที่สุดอ่ะระยะยาวเราก็มีอยู่แล้วนะฮะเรามอนิเตอร์ต่อเนื่องอย่างระยะยาวนะแต่ระยะสั้นเนี่ยความแม่นยำมันจะมากกว่าระยะยาวแค่นี้เองนะฮะ
อ่าฮะ อืม อืม ครับ
อันนั้นคือประเด็นที่ต้องมาคุยกัน
ครับ
คือมันต้องติดตามระยะยาวเนี่ยครับอย่างที่อาจารย์เสรีว่าเนี่ยครับเพื่อเป็นแนวทางแต่ว่าระยะสั้นๆเนี่ยมันจะแม่นกว่าผมยกตัวอย่างอย่างเช่นฤดูฝนปีที่แล้วที่ผ่านมาเนี่ย
ใช่
ผมเตรียมข้อมูลเพื่อจะบอกรายการตอนเช้า
ครับ
นะพายุเข้ามานะเข้าแน่แล้วเพราะตอนเช้ามันเปลี่ยนไปเลยครับไวมากนะเพราะฉะนั้นข้างหน้าเนี่ยเรามองไปได้ระยะหนึ่งแต่ว่าเหตุการณ์เนี่ยเราเฝ้าสั้นๆเนี่ยมันจะไม่แน่นอน
ครับ ครับ อย่างการทำงานร่วมกันของหน่วยงานต่างๆซึ่งตอนนี้จะเรียกว่ากยนเนี่ยน่าจะเป็นคนที่บูรณาการทั้งหมดเข้าไปที่กยน
ครับครับ ครับ
นับจากนี้ไปยังคงมีข้อกังวลอะไรอยู่ไหมฮะอาจารย์ว่าการทำงานประสานทั้งในแง่ของการที่จะพยากรณ์ทั้งในแง่ของการประเมินการรับมืออะไรต่างๆเนี่ยทุกหน่วยจะบริการกัน
ผมคิดว่า ท่านนายกก็เล็งเห็นปัญหานั้นนะฮะ
ครับ
จึงตั้งหน่วยงานใหม่ขึ้นมานะฮะกนอชอย่างเงี้ยนะฮะเพราะฉะนั้นจากนี้ไปเนี่ยกนอชก็จะต้องไปตั้งหน่วยงานประจำนะที่
ครับ อืม ครับ
จุดนี้ก็คือจะบูรณาการนะฮะหน่วยงานต่างๆ30หน่วยงานที่เขาบอกกันนะฮะก็คือต่อไปนี้ก็คือบูรณาการกันก็ต้องอย่างจริงจัง
อืม
นะเรื่องทุกเรื่องเนี่ยก็มาคุยกัน
ครับ
นะว่าผลกระทบมันจะเป็นยังไงนะจะมีแผนบริหารจัดการยังไง
อืมครับ
นะจากนี้ต่อไปจะเป็นอย่างนั้นทีนี้อย่างเรื่องแรกที่คุณจอมถามเนี่ยจากพอนายกดูงานเสร็จปุ๊บเนี่ยกลับไปเนี่ยกรนมีงานหลายงานงานแรกคือรูเคิร์ฟต้องไปคุยกันดีที่เผื่อภัยแล้งกันหรือเปล่าดูกันเปล่า
ครับ ครับ อืม ครับ อืม
อันที่สองก็คือว่า โครงการหรือแผนงานที่จังหวัดเสนอเนี่ยสกรีนขั้นต้นไปแล้วแต่ว่า
อืม
ภาพรวมจะออกมาเป็นยังไงเนี่ยนะฮะ
อืม
อย่างผมไปหลายเวทีเนี่ยเขาก็ถามว่าการที่นิคมอุตสาหกรรมเนี่ยทุกอันเลยป้องตัวเองหมดเนี่ยน้ำจะไปอยู่ที่ไหนอย่างเงี้ยเราตอบให้เขาไม่ได้ณขณะนี้หรอก
อืม ครับ อืม
นอกจากว่าเราจะเอาแผนทั้งหมดนะฮะ
อืม
ทั้งการยกถนนการ
อืม
สร้างนิคมการป้องกันตนเอง
อืม
เรามาก็มาดูภาพรวมแล้วก็ ทำการคำนวณนะฮะทำการใช้โมเดลทางคณิตศาสตร์อะไรก็แล้วแต่นะก็จะใช้เวลาผมว่าถ้าข้อมูลชัดเจนนะฮะ
อืม ครับ อืม
ผมใช้เวลาไม่เกิน2 สัปดาห์ในการสร้างตัวนี้ขึ้นมา
อืมครับ อย่างการสร้างคันกั้นน้ำของภาคอุตสาหกรรมหรือนิคมอุตสาหกรรมทั้งหลายเนี่ยการจะอนุมัติว่าจะสร้างเมื่อไหร่สร้างอย่างไรนี่ก็ต้องผ่านกยนเหมือนกันใช่ไหมฮะอาจารย์
ใช่ครับ อ๋ออันนี้ไม่ได้เกี่ยวข้องนะครับ
อ้าว แต่ถ้าเกิดเขาสร้างไปแล้วกระทบต่อการบริหารจัดการน้ำของกยนนี่จะเกิดอะไรขึ้นถ้าอย่างนั้น
ถูกต้องก็ทีนี้พอภาพรวมพอเราเห็นแล้วว่ากระทบปั๊บก็อาจจะต้องจำเป็นว่า1ถึงจุด1แล้วเนี่ยคันอาจจะสูงถึงจุดระดับ1 เท่านั้นเอง
อ่า ครับ
อย่างเงี้ยนะฮะแล้วก็สามารถที่จะระบายผ่านตัวคลองระบายในนิคมได้ไหม
อืม อืม ครับ อืม
อะไรอย่างเงี้ยนะฮะก็ต้องคุยกันก็ต้องเรื่องครับ
อืมครับ ท่านทดีพอท่านนายกลงมาดูพื้นที่ในแต่ละจังหวัดเนี่ย
ครับ ครับ
ได้เห็นการทำงานของหน่วยงานต่างๆที่มันยังคงมีมากมายเนี่ยเห็นการทำงานร่วมกันและก็ประสานกันมากขึ้นและมีการคุยกันมากขึ้นแล้วใช่ไหมครับเห็นทิศทางที่ดีไหมครับว่าถ้าเกิดมีอุทกภัยรุนแรงขึ้นมาอย่างกระทันหันขึ้นอีกแต่ละหน่วยงานจะสามารถทำงานร่วมกันได้อย่างดีอันนี้เห็น
ครับ
ผมคิดว่าการบูรณาการกันนะครับ
สัญญาณอะไรไหม
สิ่งที่นายกลงมาเนี่ยนะครับจากที่ผมลงมาเห็นเนี่ยนะครับ
ครับ
เป็นสิ่งที่ดีมากเพราะว่าทุกคืนเนี่ย คณะทำงานไม่ว่ากลุ่มจังหวัดภาคเหนือก็ตามภาคกลางก็ตามทุกคนจะทำงานกันดึกดื่นเที่ยงคืนทำงานกันตลอดนะครับในการที่จะสกรีนงานออกมาสกรีนโครงการออกมานะครับ
ครับ อืม อืม
ก็เป็นนิมิตหมายที่ดีที่ว่าการบูรณาการตรงนี้เนี่ยนะครับไม่ใช่เฉพาะจังหวัดนะครับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องแม้กระทั่งวันนี้ทั้งหน่วยทหารนะครับ
อ่า ครับ อืม ครับ
ก็บูรณาการกันหมดนะครับ
ครับหมายถึงว่ากองทัพเองการไฟฟ้ากรมชลกระทรวงต่างๆที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการจัดการน้ำก็คุยกันมากขึ้นใกล้ชิดกันมากขึ้นแลกเปลี่ยนปัญหากันมากขึ้นเพราะงั้นโอกาสที่จะ
ครับ ครับ ครับ
ทำงานร่วมกันแล้วก็ประสานงานก็น่าจะมากขึ้นนะครับ
ครับ ครับครับครับโดยมีกนย.เป็นผู้ประสานหลัก
ครับ
อีกส่วนหนึ่งนะครับ
แต่ว่ากนย.จะมี การมีอำนาจ แต่ว่ามีองค์กรใหม่อันนี้ก็จะสามารถที่จะ สั่งการแล้วก็ถ้าสมมติว่าตรงไหนจุดผิดพลาดอะไรต่างๆเราก็สามารถที่จะ
ใช่ครับ
อะไรล่ะ
ใช่ใช่เพราะว่า
ลงโทษหรือตำหนิได้
ถูกต้องฮะหน่วยงานใหม่ที่ตั้งขึ้นมาเนี่ยนะฮะกนอชนะฮะก็จะมีคณะกรรมการบริหารขึ้นมาชุดหนึ่งแล้วก็จะมีหน่วยงานที่เป็น
ฮะ
หน่วยงานที่มาติดตามกำกับตรวจสอบนะฮะก็เพราะฉะนั้นหน่วยงานนี้แน่นอนไปเป็นไปตามระเบียบบริหารราชการแผ่นดินอยู่แล้วเพราะฉะนั้น
ครับ ครับ
มี นายกจะมอบให้ท่านรองนายกมาเป็นประธาน
อืม
นะเพราะฉะนั้นก็เป็นไปตาม ระเบียบบริหารราชการแผ่นดินอยู่แล้วเนี่ยเพราะฉะนั้นต้องทุกคนต้องทำอยู่แล้วตามมติครม.
อืม
ถูกไหมฮะอันนี้ก็เป็นไปนะ
ครับ ท่านอธิบดีเวลาลงพื้นที่ 2-3 วันที่ผ่านมานี่
ครับ
ประชาชนเองเขา ให้ความสนใจแล้วก็ตื่นตัวแค่ไหนแล้วรู้สึกว่าเขามีข้อเสนอไหมครับข้อเสนอที่อาจจะผ่านจากทางผู้ว่านะฮะว่า
ครับครับ
จังหวัดเราจะต้องทำโน่นทำนี่ทำนั่นนี่
ครับ
มีข้อเสนอจากประชาชนออกมาด้วยไหมฮะ
ผมคิดว่าตรงนี้ฮะที่ผู้ว่านำมานำเสนอนะครับในกลุ่มจังหวัดมาสกรีนกันก่อนเนี่ยนะครับก่อนที่จะมานำเสนอท่านนายกเนี่ยนะครับฐานที่ผู้ว่านำมาเนี่ยก็มานำมาจากส่วนของพี่น้องประชาชน
ครับ ของ ประชาชนในจังหวัดด้วย
ในจังหวัดนะครับเพราะว่าตรงที่นำมาเนี่ยส่วนใหญ่ก็คือเป็นปัญหาที่มันเกิดขึ้นแล้วส่วนใหญ่นะครับโครงการพวกนี้
อืม อืม
นะครับ
ครับเรื่องของภาคประชาชนเองอาจารย์เสรีคิดว่า คือกยน.ก็ดูเหมือนว่าตัวแทนของภาคประชาชนก็ไม่มีนะฮะ
ครับครับ
ทีนี้เวลาทำงานเนี่ยต้องเอาเขาเข้าไปมีส่วนร่วมอย่างไรหรือฟังเขาอย่างไรฮะ
ครับถูกต้องครับความจริงผมได้เรียนท่านนายกเรื่องนี้นะฮะในเวลาประชุมเนี่ยผมคิดว่าการบริหารจัดการที่จะประสบความสำเร็จก็คือประชาชนมีส่วนร่วม
อืม ครับ
แน่นอนที่สุดฮะเช่น น้ำจะมาถึงเขาแล้วเนี่ยนะฮะถ้าเขารู้ว่าน้ำมาขนาดนี้นะน้ำมา1
อืม
เมตรแต่ทรัพย์สินเขาทีวีเขาอยู่50
ครับ
เซนเนี่ยเพราะฉะนั้นถ้าเขาไม่รู้ตัวก่อนนี่ใช่ไหมฮะเขาก็เสียหายหนักใช่ไหมเพราะฉะนั้นอันนี้คือประชาชนมีส่วนร่วมคือประชาชนต้องได้รับรู้ข้อมูลข่าวสารทีนั้น
อ่า ใช่ครับ อืม ครับ ครับ
ก็คือขณะนี้เองก็แต่ก่อนเนี่ยมีแต่หน่วยงานเสนอมาผมก็ได้เรียนท่านนายกว่าท่านนายก จากจังหวัดเนี่ยสำคัญมากโครงการจากจังหวัดซึ่งจังหวัดเขาจะบูรณาการ
อืม แต่ว่า ข้อมูลที่ผ่านผู้ว่านี่จะเรียกว่าเป็นข้อมูลที่เป็นความต้องการของประชาชนจริงๆได้สักแค่ไหนอย่างไรมันอาจจะเป็นข้อมูลในเชิงราชการซะมากกว่าหรือเปล่าเวลาที่นายกลงไปเนี่ย
ในชุมชนเขาเอง ต้องฮะ จังหวัด อย่างกรณีวันนี้นะฮะผมทราบว่าอยุธยาเนี่ยก็ได้เรียกประชุมชุมชน
ครับ อ่า
นะกรณีอย่างเงี้ยฮะเห็นว่าเชิญชุมชนนะฮะเข้ามามีส่วนร่วม
ครับ อ๋อ ครับ
ดูว่ามีอะไรมั่งโครงการที่ชุมชนเนี่ย ที่คิดว่ามียังคิดว่าอะไรโครงการของรัฐที่จะไปลงมีปัญหากับเขาไหม
อืม
แล้วเขาอยากได้อะไร
อืม
เงี้ยรับฟังเขานะพอรับฟังเสร็จปั๊บกยน.ก็มีหน้าที่ที่จะตอนนี้สกรีนละ
ครับ อืม
นะว่าโอเคโครงการอย่างนี้นะ ถ้าทำให้ภาพออกมาแล้วน้ำมีที่อยู่
อืม
แล้วไม่ไปขังที่ที่มันทำความเดือดร้อนแล้วก็ระบายให้ลงเร็วอย่างเงี้ยเราจะต้องออกมาประเมินในภาพนั้น
ครับ อืม
ครับเพราะว่าทางนายกไปวันนี้นะครับตั้งแต่ต้นที่อุตรดิตถ์นะครับท่านก็เน้นมาตลอดว่าเรื่องการมีส่วนร่วมของประชาชนตั้งแต่ต้นน้ำ
ครับว่า
อืม
มานะครับนอกจากนั้นแล้วเนี่ย เขาจะได้เสนอความต้องการของเขามานะครับแล้วก็ที่สำคัญที่สุดนะครับนายกก็เน้นเรื่องถ้าผลกระทบจะเกิดกับเขาเนี่ยนะครับเรื่องการแจ้งเตือนการอะไรถือเป็นสิ่งสำคัญ
อ่า ครับ
นะครับเพราะนั้นตรงนี้นายกเน้นมากเรื่องระบบตรงนี้นะครับที่ท่านมาครั้งนี้
อืม เรื่องของการแจ้งเตือนภัยเนี่ย
ครับครับ
ได้ตอนที่ลงมาท่านนายกได้มีการสั่งการให้ใครทำอะไรยังไงบ้าง
ครับก็มีการสั่งการว่าตรงนี้นะต้องให้ถึงประชาชนนะครับถึงประชาชนนะครับก็ต้องมีระบบการแจ้งเตือนเป็นขั้นเป็นตอนนะครับวางระบบการแจ้งเตือนให้เป็นขั้นเป็นตอนนะครับให้ถึงประชาชน
ครับ อืม ครับ ครับ ทางกยน.มีข้อเสนอมาก่อนเหมือนกันไหมฮะที่จะบอกว่านอกเหนือจากเรื่องของการดูแลเรื่องของที่รองรับน้ำการระบายน้ำต่างๆแล้วเนี่ยการเตือนภัยเราจะวางระบบอย่างไร
ครับมีเป็นหนึ่ง ในแผนเร่งด่วนอยู่แล้วฮะ
ฮะ
การพัฒนาระบบพยากรณ์เตือนภัยและระบบคลังข้อมูลนะฮะมีอยู่ในแผนครับแต่เพียงแต่ว่าการพัฒนาไปถึงจุดซึ่งสามารถที่จะมีความแม่นยำในลักษณะชุมชนเนี่ย
อืม ครับ ครับซึ่ง ใช่ฮะ
ผมว่ามันต้องใช้เวลา
อืม
นะมันจะไปเสร็จในเรื่องเร่งด่วนเนี่ยคงเป็นไปไม่ได้
อืม
นะมันก็คงใช้เวลากว่าจะไปถึงอย่างที่ผมบอกนะถ้าประเทศไทยสามารถจะบอกว่าหมู่บ้านนี้ฝนตก200มิลลิเมตรจะทำให้เกิดน้ำท่วมเนี่ยผมว่าใช้เวลานะฮะเพราะด้วยองค์ประกอบทางด้านเครื่องไม้เครื่องมือองค์ประกอบทางด้านบุคลากร
อืม ครับ
นะเรื่องนี้ก็ตรงค่อยๆค่อยๆเป็นไปนะแต่อย่างไรก็ตามเนี่ย คนในท้องถิ่นเนี่ยมีความสำคัญมากเพราะว่าเขาจะใกล้ที่เกิดเหตุนะฮะเพราะฉะนั้นระบบเตือนภัยท้องถิ่นเนี่ยโดยตัวเขาเองเนี่ยสำคัญ
อืม
นะตรงนี้คงจะต้องเริ่มมาจากจุดนั้นด้วย
อืมครับ
นะครับ
อาจารย์เสรีประเมินดูว่าตลอด5วันของการทัวร์เพื่อที่จะดูการบริหารจัดการน้ำของท่านนายกเนี่ย
ครับ
สุดท้ายแล้วในช่วงของฤดูน้ำฤดูฝนปีนี้เนี่ย
ครับครับ
ถ้ามีฝนอาจารย์บอกว่าฝนอาจจะน้อยนะฮะ
ครับครับ
ถ้าฝนน้อย โอกาสจะท่วมเนี่ยมันจะหมายถึงว่า มันจะท่วมแค่ไหนแล้วมันจะ ให้ความสบายใจกับประชาชนได้ว่าได้แค่ไหนว่าท่วมอาจจะท่วมแต่ท่วมมากท่วมน้อยและเอาอยู่หรือไม่เอาอยู่อย่างไร
ครับ ครับ ครับฮะผมความจริงผมมีภาพมาจาก PowerPoint มาให้ดูนะฮะว่าผมก็ตอนนี้ผมทำงานในลักษณะผมประเมินสถานการณ์ให้ท่านนายกอยู่นะฮะว่าสถานการณ์อันแรกเลยถ้าไม่ได้ทำอะไรนะเราต้องคิดอยู่บนเขาเรียกภาษาอังกฤษเรียก
ครับ ครับ อืม ใช่
do nothing เนี่ย
ใช่ครับ
ถ้าไม่ทำอะไรเลยแน่นอน
มันเกิดอะไรขึ้น
นะฮะ น้ำท่วมมโหฬารแน่เพราะฉะนั้นจึงต้องทำนะฮะเพราะฉะนั้นจึงต้องมีมาตรการเร่งด่วนออกมาจึงต้องมีมาตรการระยะยาวนะฮะทีนี้
โบราณครับ อืม อืม
ถ้าเราทำมาตรการเร่งด่วนด้วยหาแก้มลิงมา2 ล้านไร่อย่างที่เห็นนะ2
อืม
ล้านไร่มาเนี่ยนะ อย่างที่เรียนคือเราทำเพียงมาตรการใดมาตรการหนึ่งไม่ได้
ไม่ได้
ต้องมาตรการหลากหลายนะแล้วกยน.เองหวังผลระยะยาวอย่างที่ผมบอกนะฮะเพราะว่าทำมาตรการ2
อืม ครับ
ล้านไร่เนี่ยยังเก็บน้ำได้แค่ 3,000 4,000 5,000 น้ำค้างทุ่งมันมีหมื่นก็เป็นหน้าที่อีกก็รับหน่วยงานรัฐที่เกี่ยวข้องและอีก
ครับ
5,000 ที่เหลือจะเอาไปไว้ไหน
อืม
นะฮะอันนี้ก็ต้องทำงานอย่างเงี้ยนะฮะเพราะฉะนั้นอันนี้ก็ภาพรวมก็จะออกเป็นงั้นทีนี้อย่างที่ผมเรียนคือแม้ว่าสถานการณ์แนวโน้มณขณะนี้ฝนจะมาน้อยกว่าปกตินะคาดการณ์นี้แต่ว่าความเสี่ยงยังคงมีอยู่เพราะฉะนั้นเราก็ต้องอยู่บนพื้นฐานกรณีว่า
ครับ อืม ครับ
ถ้ามาแบบปีที่แล้วเนี่ยเราจะทำยังไงอันนี้เป็นสิ่งที่นายกให้ความสำคัญมากก็คือว่า
อืม อืม
หน่วยงานต่างๆพร้อมไหม นะแล้วเหตุการณ์จะเกิดขึ้นเหมือนปีที่แล้วไหม
อืม
จึงเกิดแผนเร่งด่วนมานะว่าเพราะฉะนั้นผมก็ให้ความมั่นใจว่าจะไม่เหมือนปีที่แล้วนะแม้น้ำจะมามากเท่าเดิมเพราะว่า1รูเคิร์ฟเราทำแล้วนะ
อืม อืม คือ ครับ
อันที่2เรื่องเกี่ยวกับระบบสาธารณูปโภคที่เสียหายซ่อมกลับมาเหมือนเดิมแล้วแล้วก็บางจุดก็ดีขึ้นด้วยนะอันที่3ก็คือเรื่องของพื้นที่รับน้ำนอง
อ่า ครับ อืม
นะก็ตอนนี้หามาได้ส่วนหนึ่งแล้วแล้วก็พยายามจะทำเข้าใจหามากขึ้นอีกนะอันที่สุดท้ายคือ single command
อืม
นะเพราะฉะนั้นจากนี้ไปเนี่ยระบบแผนเผชิญเหตุ single command เนี่ยไม่มีปัญหาแล้วนายกเป็นประธานเอง
อืม
นายกออกมารับเองเลยเป็นประธานเพราะฉะนั้นจะต้องเดินตามนั้นก็ต้องเดินตามนั้นนะเพราะฉะนั้นตอนนี้ก็คือน้ำจะไปที่ไหนก็ควรจะไปที่ที่ควรจะไปไม่ให้มีการกักกันแล้วอย่างเงี้ยกทมก็ออกมาให้ข่าวแล้วใช่ไหมฮะ
ครับ ครับ อืม อืม
บอกว่าตอนนี้จะรับน้ำแล้วใช่ไหมรับน้ำปริมาณที่ศักยภาพเขาจะรับได้
ครับ ครับ
นะออกมายอมรับตัวนี้แล้วนะครับ
ครับท่านอธิบดีถ้าอย่างนั้นระยะเวลาเรามีเรื่องที่ต้องทำอีกเยอะนะฮะดูแล้วการบริหารจัดการอีกมากเหมือนกันแต่ว่าเวลาจริงๆมันจะอยู่
ครับครับครับ ครับ
น้ำฤดูน้ำก็จะมาประมาณสิงหาพฤษภาใช่ไหมฮะ
กรกฎา พฤษภานะแล้วภาคกลางนี่ก็ประมาณกรกฎานะครับแต่ช่วงเวลาครับครับครับ
พฤษภา กรกฎา 4-5 เดือนเนี่ยเราจะทันไหมครับกับงานที่ต้องทำกันค่อนข้างจะมากเหมือนกันเนี่ย็
ก อย่างที่อาจารย์เสรีว่านะครับขณะนี้เนี่ยเรื่องบริหารจัดการน้ำในเขื่อนเราก็ทำ rule curve ใหม่แล้วนะครับ
ครับ
ขณะเดียวกันเนี่ยเรื่องพื้นที่ที่จะรับน้ำถ้ามีเวลาน้ำมามากนะครับบางส่วนนี้เป็นเร่งด่วนที่ทำได้ที่ท่านนายกมาตอนนี้ก็ทำแล้วนะครับบางส่วนที่ทำได้
อืม ครับ ทำแล้ว
การขุดลอกคลองต่างๆเพื่อเร่งระบายน้ำนะครับซึ่งทางกลุ่มจังหวัด ทางต้นน้ำทางกลางน้ำเสนอนะครับตรงนี้ก็เป็นส่วนช่วยได้ส่วนหนึ่งนะครับ พอเราไปทางด้าน
ครับ
ท้ายน้ำนะครับตอนนี้จะต้องเร่งเอาน้ำออกแล้ว
อ่า
จะมีเรื่องการติดตั้งสถานีสูบน้ำเพื่อเร่งเอาน้ำออกอะไรต่างๆเหล่านี้นะครับก็คิดว่าในส่วนนี้คือส่วนที่เราทำใหม่นะครับมันก็คงจะดีขึ้น
อืม
ส่วนที่สองก็คือความจริงมันควรจะเป็นส่วนที่หนึ่งมากกว่านะครับก็คือส่วนที่อาคารต่างๆที่มันเสียหายไปคันกั้นน้ำที่มันแตกไปอะไรแตกไปเนี่ยนะครับ
อืม ครับ
นายกก็เน้นมากว่าต้องเร่งซ่อมให้เสร็จให้ไวกว่าเดิมให้ไวที่สุดก่อนที่น้ำมานะฮะกำหนดก่อนฮะกำหนดส่วนใหญ่ก็เป็นพฤษภาเนี่ยนะครับ
กำหนดวันไว้ไหมฮะกำหนดเดือนว่าจะต้อง พฤษภาต้องเสร็จ
แล้วก็ต้องทำให้แข็งแรงนะครับซึ่งตอนนี้เนี่ยหลายส่วนก็ได้ทำไปได้เยอะแล้วนะครับเพราะฉะนั้นหนึ่งที่มันเสียหายซ่อมแซมให้ดีขึ้นแข็งแรงขึ้นอันที่สองก็มีเครื่องมือใหม่เพิ่มขึ้นมานะครับทั้งด้านต้นน้ำกลางน้ำปลายน้ำก็คิดว่าอย่างน้อยเนี่ยก็ยังมีเครื่องมือเพิ่มขึ้นนะครับสถานการณ์ก็ยังดีกว่าเดิม
ครับ อ่าฮะ ครับ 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 ถ้าจะบอกว่า5วันหลังจากลงพื้นที่แล้วแล้วก็สรุปออกมาเป็นแผนเป็นรูปธรรมในการทำงานถึงตอนนั้นเนี่ย ท่านนายกหรือว่าทางหน่วยงานราชการสามารถที่จะยืนยันกับประชาชนได้อย่างมั่นใจไหมครับว่าถ้าน้ำท่วมครั้งนี้เอาอยู่แน่นอนและมีหลักประกันที่ชัดเจน เชื่อว่าจะสามารถพูดอย่างนั้นได้ไหมฮะอาจารย์
คือผมคิดว่า จริงๆแล้วเนี่ยเราไม่สามารถจะไม่ให้น้ำไม่ท่วมไม่ได้เลย
ไม่ได้เลย
นะเพราะว่า น้ำมันมีเยอะนะฮะอย่างกรณีเราสมมติว่า
ครับ
บนพื้นฐานปีที่แล้วเนี่ยฮะน้ำค้างทุ่ง 10,000 ล้านเนี่ยฮะประมาณนั้นนะเพราะฉะนั้น
ครับ
น้ำก็ต้องท่วมอยู่บริเวณแถวแถวที่ลุ่มต่ำแน่ๆนะแถวแถวบาง ชัยนาทสิงห์บุรีอ่างทองอยุธยาเนี่ยมันต้องมีน้ำอยู่แล้วนะฮะแต่ว่า เหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นในปีนี้เนี่ยอย่างที่ท่านที่บอกว่ามีเครื่องมือมากขึ้นก็จะจัดการให้เขาท่วมในที่ที่มันควรจะท่วม
อืม ครับ
แค่นั้นเองตรงนี้แต่ว่าจะบอกว่าไม่ท่วมเลยเป็นไปไม่ได้เพราะว่า
ยังเป็นไปไม่ได้
ดูปริมาณน้ำแล้วมันมากกว่าตัวแก้มลิงที่เราหาได้แล้วนะฮะ
ครับ
งั้นมันก็จะท่วมไปนั้นแต่ว่าสิ่งสำคัญคือไอ้ที่จะลงมากรุงเทพปริมณฑลเนี่ยตัวเนี้ยจะไม่ให้มันลงมาเพื่อจะจัดเก็บไว้ก่อนนะลักษณะนั้น
อันนี้น่าจะเป็นสิ่งที่จะยืนยันได้
นะครับเพราะฉะนั้นผมคิดว่า
ครับ
ภาย2 สัปดาห์3 สัปดาห์ก็แล้วกันนะหลังจากนี้เนี่ยถ้ากยน.บูรณาการแล้วเนี่ยจะสร้างแบบจำลองมาให้ดูให้เห็นว่าตกลงแล้วถ้าน้ำแบบปีที่แล้วแล้วทำกันอย่างนี้นะ
ครับ อ่า อ่าฮะ
ตกลงประชาชนจะได้อะไร
อ่า
นะประชาชนจะไม่ต้องกังวลนะครับ
ครับครับท่านอธิบดีถ้าอย่างนั้นถ้าจะบอกว่า ห้าวันเนี่ย
ครับ
สิ่งที่จะสามารถพูดให้ประชาชนสบายใจได้เลยเนี่ยก็คืออะไรฮะว่าน้ำท่วมถ้าหน้าน้ำปีนี้เนี่ยมันจะเป็นอย่างไรเนี่ยประชาชนจะสบายใจได้จากอะไร
ครับ ครับ ก็เอาง่ายๆอย่างนี้กันแล้วกันนะครับถ้าน้ำเท่าเดิมเมื่อปีที่แล้ว สถานการณ์ต้องดีกว่าเดิมเพราะเรามีเครื่องมือมากขึ้น
ครับ
นะครับแต่ถ้าโอกาสน้ำ น้อยกว่านั้นนะครับเราก็ยิ่งสบายมากขึ้นนะครับเพราะว่า
อ่า อ่าฮะ
ปีที่แล้วนี่ถือว่ามากที่สุดเท่าที่เคยมีมานะครับ
อ่า แต่ว่าเรื่องภัยแล้งนี่เราไม่ต้องกังวลใช่ไหมฮะในช่วงหน้าน้ำปีนี้หรือปีหน้าเนี่ย
ผมคิดว่าคณะกรรมการที่ทางอาจารย์เสรีว่าเนี่ยนะครับเวลาเราบริหารจัดการน้ำในเขื่อนเราต้องมาดูแต่ละห้วงเวลาความสมดุลแต่ละห้วงเวลา
ต้องดูอย่างไร อือฮะ
ผมกังวลนะฮะ
กังวลเรื่องอะไร
ต้องมาดูตรงนี้ชัดเจน
แล้งอย่างปีนี้ ผมกังวล
เรื่องภัยแล้งใช่ไหมฮะ
ใช่เพราะว่า
แล้วฮะ
มัน
มันมีสัญญาณว่าจะเป็นแล้ง
มีสัญญาณว่าจะไปในทิศนั้น
ครับแต่ดูเหมือนว่าท่านนายกจะไม่ค่อยกังวลเรื่องภัยแล้งเพราะอะไรดูเหมือนว่าจะต้องระบายน้ำเพื่อจะแก้ปัญหาอุทกภัยอย่างเดียว
คืออย่างนี้ คือผมใช่ฮะผมเห็นด้วยท่านนายกตอนแรกเลยเราสร้างความเชื่อมั่นก่อน นะสร้างความเชื่อมั่นว่าถ้ามาแบบเดิมปีที่แล้วเนี่ย
อ๋อ
เอาอยู
ครั่บ
โดยมีเครื่องมืออะไรบ้างแล้วเอาอยู่หมายถึงว่าน้ำจะไปอยู่ที่ไหน
อ่า
นะแน่นอนแต่นี้ในสถานการณ์ภัยแล้งเนี่ยแน่นอนที่สุดก็ต้องยืดหยุ่นแบบที่ท่านอธิบดีบอกนะ
อืม
เดือนนี้สัปดาห์นี้ฝนจะมากน้อยลงยังไงเนี่ยปรับเพราะฉะนั้นมันขึ้นอยู่กับตัวนี้แหละนะฮะว่าเราติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิดนะถ้าเรารู้ว่าภัยแล้งจะมาน้ำท่วมไม่มาแล้ว
อืม อืม อืม
เรามั่นใจแล้ว เราก็ต้องปรับรูปเคิร์ฟอะไรให้มันดีขึ้น
อืม
เพราะมันสูงๆต่ำๆในช่วง
เชิญ
rain curve ครับมันไม่ใช่แตะระดับล่างสุดได้ตลอดเวลานะครับ
ใช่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  ใช่ต้องปรับตัวนั้น
อืมอืม
ต้องปรับตามสถานการณ์มันถึงมีสองเส้นสูงต่ำนะฮะให้เราบริหารจัดการอยู่ระดับที่นั้น
ครับ ครับ ท่านอธิบดีเวลาลงพื้นที่กับท่านนายกเนี่ย
ครับ
สิ่งที่เป็นข้อมูลใหม่ที่ท่านนายกอาจจะเพิ่งรับทราบว่าไอ้น้ำท่วมที่ผ่านมามันเกิดกรณีนี้ขึ้นด้วยเนี่ยทั้งในแง่ของระดับจังหวัดหรือแม้แต่ประชาชนเนี่ย ส่วนมาก จะเป็นเรื่องอะไรหรือมีไหมฮะที่ ท่านนายกเจอแล้วบอกว่าอ๋อเป็นเรื่องที่จะเรียกว่า แม้แต่ในส่วนของส่วนกลางเองก็ยังไม่ทราบว่ามีกรณีแบบนี้ขึ้นมาด้วยทั้งในแง่ของการจัดการเรื่องของปัญหาหรือความเดือดร้อนของประชาชนจากน้ำท่วมที่ผ่านมา มี
ผมก็คิดว่า ส่วนนี้ฮะมันก็คงมีบ้างนะฮะมีบ้างอย่างเช่นที่ท่านนายกเตือนนะฮะว่า ย้ำนะครับว่าเรื่องการเตือนภัยให้ชาวบ้านทราบเพราะบางครั้งเนี่ยเราเตือนแต่ไม่ถึงประชาชนในพื้นที่นะครับท่านก็เน้นว่าต่อไปนี้เราต้องเตือนเราต้องเตือนให้ถึงประชาชนในพื้นที่ที่กระทบ
ครับ อันนี้คือสิ่งที่เห็นชัดเจนว่าเตือนแล้วไม่ถึงนะครับ
อย่างนี้เป็นต้น ครับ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 มันมีช่องว่างอยู่ตรงนี้นะครับเตือนไปแล้วมันอาจจะไม่ถึงระบบกลไกตรงนี้นะครับท่านก็บอกว่าต้องมีกลไกเนี่ยเตือนแล้วต้องให้ถึงนะครับ
ครับแต่อย่างน้อย คนในระดับจังหวัดเองก็หมายถึงว่าทั้งตัวจังหวัดต่างๆรวมทั้งประชาชนในพื้นที่จังหวัดต่างๆก็น่า จะได้สามารถสะท้อนออกมาได้ว่าปัญหาที่เกิดขึ้นควรจะร่วมกันแก้อย่างไรอันนี้น่าจะเป็นส่วนที่เป็นข้อมูลหรือเป็นข้อเท็จจริงนะครับ
ครับ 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 ครับ
ครับ
อาจารย์เสรีก็คงจะมั่นใจขึ้นอย่างน้อยก็มีความเชื่อมั่นในระดับหนึ่งได้เหมือนกันนะครับว่า
ครับ
น้ำท่วมถ้าจะต้องท่วมปีนี้ก็คงอาจจะไม่วิกฤตหรือว่ารุนแรงมาก
ไม่รุนแรงเหมือนปีที่แล้วครับ
นะครับเอาละครับท่านผู้ชมครับก็คงจะมีความชัดเจนนะครับในเรื่องของการที่จะดูแลบริหารจัดการน้ำทั้งระบบนะครับต้นน้ำกลางน้ำปลายน้ำซึ่งอีก2วันนะครับก็จะเป็นภารกิจสุดท้ายของท่านนายกรัฐมนตรีที่จะต้องลงมาดูแล้วก็หลังจากนั้นทางคณะกรรมการ
ครับ
ยุทธศาสตร์เพื่อการบริหารจัดการน้ำทรัพยากรน้ำนั้นก็คงจะต้องมีการไปวางแผนกันชัดเจนมากขึ้นหลายข้อมูลที่ได้รับทราบในพื้นที่ไปก็น่าจะเป็นประโยชน์ในการที่จะทำให้การบริหารจัดการน้ำเป็นระบบแล้วก็สามารถที่จะบูรณาการและก็ทำงานกันได้อย่างเต็มที่มากขึ้นนะครับวันนี้ขอบคุณทั้งสองท่านครับที่ร่วมรายการนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สำหรับในคืนพรุ่งนี้นะครับท่านผู้ชมอย่าพลาดชมนะครับรายการฟื้นฟูประเทศไทยนะครับสัมภาษณ์ท่านนายกรัฐมนตรีพูดถึงเรื่องของการที่จะเดินทางในการที่จะดูแลปัญหาพื้นที่ กลางน้ำต้นน้ำกลางน้ำและปลายน้ำนะครับที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยาท่านนายกก็คงจะมีข้อมูลเพิ่มเติมนะครับในการที่จะให้ประชาชนมีความมั่นใจว่าแผนบูรณาการต่างๆในเรื่องการบริหารการจัดการน้ำนั้นจะเป็นอย่างไรนะครับและนี่คือทั้งหมดของรายการเพื่อคนไทยในคืนนี้นะครับขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามชมแขกรับเชิญทั้งสองท่านผมจอมเพชรประดับและทีมงานคืนนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ